สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีมีนในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ใบแรกนะคะ Seven อ่ะขอโทษค่ะ Five of Swords อืม ช่วงนี้คุณน่าจะอารมณ์แปรปรวนเนาะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มีความหงุดหงิด แล้วก็ Hermit คุณอยาก คุณอยากปลีกวิเวกอะ เหมือนคุณรู้สึกว่า อยากหลีกหนีความวุ่นวายค่ะ The Star ความคาดหวัง ความปรารถนาอะไรของคุณก็แล้วแต่ในเดือนนี้มันจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีชื่อเสียงโด่งดัง จะมีออร่ามากๆ บางคนบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับหน้าสื่อเนาะ อืม มันมีความปังอะค่ะ โดดเด่นมากๆ Nine of Swords ก่อนหน้านี้คุณเป็นคนคิดมากเครียด แล้วก็น่าจะติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะ อยากได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน The Death จบแล้วค่ะ การเงินที่เคยติดขัดขัดสนหรือปัญหาที่คุณได้เจอในเรื่องของการเงินจบแล้ว ในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณมีชื่อเสียงเงินทอง มี ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่ มันดูปังมากๆ งานของคุณดูปังมากๆ คุณน่าจะเจอสถานการณ์ที่ถูกหักหลัง ถูกหลอก ถูกโกง อาจจะเป็น คนที่เข้ามาตีสนิทในเรื่องของครอบครัวคุณเนาะ อืม คนคนนี้อิจฉาคุณมากๆ พยายามทำให้ชีวิตของคุณมีปัญหา แต่คุณสามารถที่จะก้าวผ่านไปได้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณเป็นลูกรักของ เอ่อ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตที่มันดูว้าวุ่นวุ่นวาย คุณสามารถจัดการได้ คุณจะปรับ เหมือนกับปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับปรุง เอ่อ ชีวิตของตัวเองอะไรประมาณนี้ มันจะเกิดเหตุการณ์ ที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง เข้าสู่โหมดของความมีเสน่ห์ มีความร่ำรวย มี เอ่อ เห็นหนทางของ เอ่อ ในเรื่องของการงาน เห็นหนทางในเรื่องของการใช้ชีวิตที่มัน มันปังมากๆ มันประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราขอดูในเรื่องของ การงานกันก่อนนะคะ การงานของคุณ คุณจากคนที่อยู่ในจุดที่มัน สับสนวุ่นวาย เอ่อ เครียดคิดมาก กับการที่คุณจะต้องคอย support ผู้อื่นเนาะ คอยช่วยเหลือคอย support หรือวิตกกังวลมากๆในเรื่องของงาน คุณอาจจะโดน คนใส่ร้ายนินทา เอ่อคนเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้คุณไม่มีความสุขในการทำงานเนาะ ทั้งๆที่คุณน่ะคอยช่วยเหลือเขาต่างๆนานาหรือคอย support เขาในเรื่องของการเงิน อืม แต่ว่าคนคนนี้อิจฉาคุณหนักมาก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มี มี คือมีทุกอย่างมากกว่าเขาอะ เขาดูอิจฉาคุณมากๆ อืม ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณ จะมีความสุขมากขึ้น คุณจะหาหนทางของตัวเองเจอ คุณจะเจอกับเรื่องราวดีๆเข้ามาเหมือน เอ่อ เหมือนตัดคนที่ไม่ดีออกจากชีวิตอะ มันมีเหตุการณ์เกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้รู้ว่าคนคนนี้น่าคบ คนคนนี้ไม่ไม่น่าคบอะไรประมาณนี้ อืม เหมือนคุณตัดปัญหาเนาะ แล้วก็ เหมือนกำลังฮีลใจตัวเอง กลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง กลับมาดูแล ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข อืม แล้วก็ บางคนบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของออนไลน์ ในเรื่องของเบื้องหลัง มันมีโอกาสที่คุณจะปังมากๆ จัดเมนต์ คุณจะเจอทางออกที่ดี คุณจะเจอในเรื่องของ เอ่อ จบวิบากกรรมอะ อะไรที่มันเคยทำให้คุณเหนื่อยมากๆ อะไรที่มันเคยทำให้คุณมีปัญหามากๆ เหมือนมันเริ่มคลี่คลาย คำตอบบางสิ่งบางอย่าง คนที่ทำกับคุณ เขาอาจจะได้รับผลกรรมที่เขาทำกับคุณ ตอนนี้คุณแบบไปไกลแล้วอะ โด่งดังไปถึงไหนแล้ว เขาตกต่ำมากๆชีวิตของเขา คุณจะได้รับการยอมรับหน้าที่การงานของคุณจะได้รับการยอมรับ คุณพูดอะไรไปคน คนเขา เอ่อ เหมือนกับเขายอมรับในตัวคุณนะคะ เหมือนคุณหลุดออกจากปัญหาแล้วเนาะ แปดถ้วยค่ะ หลุดออกจากปัญหาที่มันเจอ เหมือนกับถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะได้จบวิบากกรรม และเจอกับชีวิตที่มันดีๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้รับการยอมรับจากคนที่ เอ่อ เคย เคยมองข้ามคุณ คุณจะได้เจอกับเพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือคนที่ เอ่อ เป็นเพื่อนดีๆของคุณในชีวิตของคุณ คุณอาจจะได้เจอคนเก่าๆนะคะ แล้วก็ The เอ่อ The High Priestess เหมือนคุณจะได้ มีเซนส์สัมผัสหรือไม่ก็ มีในเรื่องของ สิ่งที่มันโดดเด่นมากๆ ชีวิตของคุณจะโดดเด่นมากๆ บางคนบางท่านทำงานหน้าสื่ออะค่ะ มันจะโดดเด่น มันจะโด่งดัง คุณจะมีชื่อเสียงมากๆค่ะ อืม คุณจะมีแรงดึงดูดในเรื่องของ ชื่อเสียงเงินทอง แล้วก็ เซนส์สัมผัสของคุณในเดือนนี้จะแรงมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้งานของคุณจะปังมากๆ บางคนบางท่านอาจจะทำงานเบื้องหลังก็ได้ค่ะ อืม บาง บางคนบางท่านอาจจะทำงานออนไลน์ ดีมากๆ ปังมากๆเลย ปัญหาทุกอย่างที่มันเคยมีมันจะคลี่คลายนะคะ แล้วมันก็บาง บาง บางปัญหามันเหมือนคุณตัดออกจากชีวิตไป ชีวิตของคุณจะราบรื่นขึ้น อืม แล้วก็ ความปรารถนามันสำเร็จผล คุณได้เริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่เสียทีเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันนะคะ โอ้ย การเงิน คุณเป็นคนเครียดมากๆในเรื่องของการเงิน เพราะคุณน่าจะรับผิดชอบทุกสิ่งอย่างในเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆนานาเนาะ อืม บางคนมีภาระเกี่ยวกับบ้าน บางคนมีภาระเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ได้ที่มันจะต้องจ่ายเนาะ อืม แล้วก็ส่วนที่ต้องจ่ายอยู่แล้วก็คืออาจจะเป็นภาระในเรื่องของบ้าน คุณดูเครียดอะค่ะ คุณอยากได้รับการ support อยากได้รับการช่วยเหลือ หรือไม่ก็คุณน่ะเป็นคนใจดีอะชอบช่วยเหลือคนอื่น จนทำให้ตัวเองเหนื่อย จนทำให้ตัวเองเดือดร้อนเองอะไรแบบนี้นะคะ ในเดือนนี้ การเงินของคุณเหมือนมัน balance มันปรับเข้าสู่สภาวะปกติ คุณสามารถที่จะมีเงินไหลเข้า เหมือนกับว่าบริหารเงินได้ ตัด ตัดปัญหาในเรื่องของการเงินบางส่วนที่มันเป็นปัญหาออกอะไรแบบนี้ อืม แล้วคุณก็เหมือนกับบางคนบางท่านอาจจะเริ่มงานใหม่แล้วได้เงินฐานเงินเดือนดีขึ้น หรือไม่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเหมือนกับปูเส้นทางในเรื่องของการเงินของคุณไว้แล้ว งานของคุณที่เคยดีลไว้มัน เหมือนกับมันปังอ่ะ การเงินของคุณดีขึ้นมากๆ คุณจะมีชื่อเสียง ชื่อเสียงของคุณจะนำมาซึ่งในเรื่องของการเงิน บางคนบางท่าน อาจจะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ แล้วก็เหมือนกับรอผลผลิตที่มันจะออกมาในเรื่องของการเงิน แปดเหรียญค่ะ การเงินคุณดีขึ้นมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์ที่คุณ เคย เคยแบบ เคยผิดหวังในเรื่องของเงิน แล้วก็เคยแบบทำงานหรือเป็นอะไรที่คุณเชี่ยวชาญในเรื่องของการเงิน อืม ตอนนี้การเงินของคุณดูดีขึ้นมากๆ มีข่าวดี บางท่าน บางคนบางท่านรอคอย เอ่อ การ การแบบจบปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ อืม รอคอยโอกาสอะไรแบบนี้ Judgment ขึ้นมาอีกแล้ว Judgment ขึ้นมา หมายถึงคุณจะจบปัญหาเรื่องของการฝืดเคืองในเรื่องของเงิน เหมือนหมดวิบากกรรมเนาะ เหมือนคุณจะต้อง เอ่อ ความที่คุณเป็นคนใจดีอะค่ะ คุณก็จะโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงิน โดนขอหยิบยืมอะไรแบบนี้ ขอให้คุณเป็นคนที่ เย็นชาพูดน้อยๆ แล้วก็มีความ มีความแบบว่า ใจใจแข็ง ไม่ให้ยืมไม่ให้ในเรื่องของการ ค้ำประกันอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงิน มันจะทำให้คุณไม่เหนื่อยเนาะแล้วก็ ไม่ ไม่ติดขัดในเรื่องของเงินนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเงินแล้วก็สามารถที่จะบริหารในส่วนของตัวเองได้แต่ที่คุณมีปัญหาก็อาจจะเป็นในเรื่องของ คนที่เข้ามาหยิบยืมคุณคนที่มาขอความช่วยเหลือคุณน่ะ แต่คุณเป็นคนใจอ่อนเนาะเหมือนกับไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้คุณใจแข็งหน่อย ใจแข็งพูดน้อยๆมีมีเพื่อนไม่ต้องมากแต่ขอให้มีเพื่อนที่มีคุณภาพไม่ได้หวังในเรื่องของการเงินมากอะไรประมาณนี้บางคนบางท่านเข้ามาตีสนิทเป็นเพื่อนเพื่อที่จะหวังพึ่งคนพึ่งคุณในเรื่องของการเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้างดีกว่าเนาะ ความรักที่คุณจะได้เจอคนโสด คนโสด คุณเป็นคนคิดมากในเรื่องของความรัก คุณเป็นคนใจดีชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นคุณอาจจะเคยผิดหวังกับคนที่มา เอ่อมารักมาชอบคุณก่อนหน้านี้เขาอาจจะมองในเรื่องของการเงิน หรือ คนที่คุณเคยดีลด้วยก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่มองคุณว่าเป็นคนที่ support เขาได้ในเรื่องของการเงินเนาะ อืมเขาก็เหมือนกับ เอารัดเอาเปรียบคุณอะ มาคอยพึ่งคุณในเรื่องของการเงินตลอดไม่ได้ไม่ได้รักคุณแบบจริงจังเนาะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ครอบครัวมันไม่ใช่ในเรื่องของการที่ เอ่อ เป็นคนรักกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วที่คุณจะต้อง support เขาตลอดในเรื่องของการเงินอืมมันมีโอกาสที่คุณน่าจะจบจากเลิกลากับคนคนนี้ไปแล้ว คุณดูชีวิตคุณดีขึ้นจากที่ไม่มีเขาคนนี้ คนโสด เอ่อเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณโสดไปอีกสักพักหนึ่งเพราะว่า ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตคุณก่อนหน้านี้หรือช่วงนี้ มันเป็นอะไรที่ ไม่ลงตัว มีก็เลิกมีก็เลิกอะไรแบบนี้เนาะมันเป็นช่วงที่คุณต้องหาเงินน่ะเหมือนคุณโดดเด่นมากๆชีวิตของคุณช่วงนี้เหมือนกำลังเกิดใหม่ ได้ในเรื่องของ ความมีชื่อเสียงการมีการเงินที่ดีหลุดพ้นจากปัญหาของความรักบางคนบางขั้นบางคนบางท่านอาจจะเป็นปัญหาของความรักที่มันคอยฉุดรั้งคุณในเรื่องของการเงินด้วยเหมือนคุณตอนนี้เป็นเป็นคนโสด แต่ว่า ความโสดของคุณมันทำให้คุณมีเงิน อืม ดูคุณประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของการงานการเงินเมื่อคุณโสด เอ่อแต่ว่าถามว่าความรักมีเข้ามาไหมคุณก็ยังร้องขอนะอยากอยากได้ความรักดีๆอ่ะขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากได้เจอคนดีๆความรักดีๆ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเขาหวังผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินกับคุณมากๆคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยเนาะคุณรักตัวเองอะค่ะตอนนี้เหมือนคุณรักตัวเองเป็นคนที่เข้ามาถ้ามองใน ในส่วนของการเงินหรืออะไรถ้ามา support คุณไม่ได้คุณก็ อืมไม่ได้ ไม่ได้คิดไปถึงขั้นที่เป็นแฟนถ้าจะมาก็คือเหมือนกับ ไพ่ออกมาบอกว่า <laughs> The Tower ถ้าคุณมีในเรื่องของ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่อยากยังไม่มีคู่อะค่ะถ้ามีคู่คุณก็มีโอกาสที่จะจบจากเลิกลาเหมือนกันเหมือนตอนนี้ขอให้คุณศึกษาดูใจกันไปได้แต่ว่าอย่าคบอย่าคบแบบว่าเป็นจริงเป็นจังอะไรประมาณนี้อืมรักเผื่อเลือกได้แต่อย่าไปคบแบบจริงจังเพราะคบแบบจริงจังแล้วมันมีโอกาสที่คุณจะเลิกลาสูงมากๆค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้ทำงานต่อไปรวยต่อไปค่ะยังไม่ต้องมีในเรื่องของแฟนก็ได้เนาะ ค่ะก็ประมาณนี้คนโสดเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ช่วงนี้คุณน่าจะ support กันในเรื่องของการเงินเนาะ หาอะไรใหม่ๆหา passion ใหม่ๆในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเหมือนคุณกับเขาเป็นคู่แท้คู่ soulmate เป็นคู่บารมีคู่ศีลเสมอกันที่จะต้องคบกันไปยาวๆอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะเคยเจอปัญหาเจอประเด็นอะไรกันเหมือนมันเป็นเดือนของการเยียวยาเป็นเดือนของการปรับความเข้าใจหรือ balance ชีวิตของคุณทั้งคู่คุณอาจจะอยู่ใน moment ที่มันแบบเอาแต่ใจกันทั้งคู่ก็ได้ เอ่อ คุณมีดาบกันคนละเล่มอะค่ะ อาจจะคุยกันทางทางในเรื่องของคำพูดวาจาที่มันไม่ลงตัวเนาะอาจจะทะเลาะกันอาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่เป็นเรื่องของคนอื่นอะไรแบบนี้ค่ะมันมีโอกาสที่ความรักของคุณมันจะ สดใสกว่าเดิมบางคนบางคู่ถ้ายังไม่ได้แต่งงานคุณมีโอกาสที่คุณจะปรับความเข้าใจแล้วก็มีการ เริ่มต้นครั้งใหม่ในการแต่งงานหรือไม่ก็แบบมีความเอ่อมีโอกาสดีๆที่คุณจะแบบ ไป ไปในเรื่องของการ เอ่อปรับความเข้าใจโอกาสดีๆในเรื่องของการคุยกัน แล้วก็ มีความสุข เหมือนเจอเส้นทางที่จะไปต่อด้วยกันได้แบบสวยๆยาวๆเพราะว่าไพ่ขึ้นมาหนึ่งเหรียญคือมันเป็นโอกาสดีๆโชคดีที่คุณจะได้ มีร่วมกัน The Sun คือทางออกจากปัญหาแล้วก็ชีวิตที่มันดีกว่านี้ บางคนบางท่านอาจจะเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณสลายวิบากกรรมด้วยกันทั้งคู่ อืมถึงมันจะมีความน้อยอกน้อยใจบ้างแต่ว่า เหมือนคุณก็ว้าวุ่นใจเนาะไม่ได้อยากเลิกลา แค่อยากให้เขาปรับปรับเปลี่ยนตัวเองปรับชีวิตตัวเองหรือไม่ก็ปรับความเข้าใจเท่านั้นอืมเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเลือกคนคนนี้แล้วคุณก็ไม่อยากจะเปลี่ยนใจเนาะ อืมแล้วก็ ห้าเหรียญ คุณดูน้อยใจ คุณดูเหงาอะค่ะ ถ้าไม่มีเขาคุณก็เหงาอะไรประมาณนี้ อืม บางคนบางท่านถ้ามีปัญหามีประเด็นอะไร ถ้าไม่มีการปรับความเข้าใจมันมีโอกาสที่คุณจะต้องตัดเขาออกจากชีวิตเนาะ แล้วก็ กลับมารักตัวเอง อยู่กับความสวยๆรวยๆของคุณ แต่บางคนบางคู่ที่มีโอกาสที่ เอ่อไม่มีประเด็นปัญหาใดๆ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้โชค โชคลาภเงินทอง เป็นคู่ทรัพย์คู่โชค อืม ความร่ำรวยเข้ามาเยือนอะไรประมาณนี้ อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจน คุณอาจจะเป็นคนที่คอย support เขาในเรื่องของการเงินเนาะ หรือไม่ก็ มันเป็นความผูกพันที่มัน มันคบกันมานานแล้ว อาจจะ คิดมากว่ามันจะไปต่อกันยังไงในเมื่อความชัดเจนไม่มี คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ คุณอยากได้ความชัดเจน อยากได้ความรักที่มันเต็มที่ไม่ใช่แบบครึ่งๆกลางๆอะไรประมาณนี้เนาะ คุณรู้สึกว่าอยากปกป้องตัวเองแล้ว มันต้องมี มันต้องมีเหตุผลดีๆที่จะรั้งคุณไว้ได้ เหมือน เหมือนถึงเวลาที่เดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็น คุณอยากกลับมาโสดอ่ะ คุณอยากกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ไม่อยากจะต้องใช้ชีวิตด้วยการที่ผูกมัดกับคนคนนี้ด้วย ด้วยไม่รู้ว่าอนาคตเป็นแบบไหนเนาะ คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากกลับมารักตัวเอง อยากมาให้คุณค่าตัวเอง แล้วก็ อยากเห็นตัวเองมีครอบครัวที่ดี อยาก อยากมีความรักที่มันมีความสุขอะ Emperor มีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ เหมือน ความรักครั้งใหม่ คุณ เขาเหมือนกับให้คุณค่ามากขึ้นมาก คือให้คุณค่ากับคุณมากกว่าคนเก่า รู้สึกว่าเขาให้ ให้ความสุขให้การเป็นครอบครัว แล้วก็มีอิทธิพลต่อจิตใจคุณสูงมากๆ เป็นความรักที่มันมั่นคง เป็นความรักที่มีโอกาสที่จะแต่งงานสูงมากๆ กับชาวลัคนาราศีเมษ หรือ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม เพราะหน้าจากหน้าไพ่คุณมีโอกาสที่คุณจะจบจากเลิกลากับคนคนคนก่อนหน้านี้คนเก่า แล้วเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ อืม แล้วรู้สึกว่ารักตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากพอที่จะมีความรักดีๆได้อะไรประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความ เอ่อ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ เข้าสังคม คุณจะได้เข้าสังคมบ่อยขึ้น ความทรงพลังความแข็งแกร่งอะไรที่อยู่ในตัวคุณ คุณจะมีพลังทำทุกสิ่งอย่างได้อย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ชีวิตของคุณต่อจากนี้จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขความอบันดัน ความเฉิดฉาย มีมีความสง่า มีความแบบ มีการปรับตัว มีการปรับตัวที่ดี แล้วก็เหมือนชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ มันจะมีสิ่งดีๆ มีความ ร่ำรวย มีมีการเงินที่ดี มีการอยู่ที่ดี แล้วก็ชีวิตของคุณต่อจากนี้มันจะเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม จะมีความสุขนะคะ แล้วก็เรามาดูช่วงเลขเด่นนำโชคกันนะคะ ว่าคุณจะได้เลขอะไร เลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีมีน ได้เลขหนึ่งค่ะ The Sun หนึ่งเก้า ค่ะ ก็คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเก้า เป็นเลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Morning แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับ Morning ด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ